มันต้องได้อยู่ทางหน้าปานนั่นวะนี่เอ้ยนี่นั่งหลังบ่ได้วะ เอาเพิ่น
เอา
Hello everybody, and this is
สวัสดีครับคุณสิ
Joe. I mean,
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ And this is me and mommy's channel.
อ่าฮะ
We're at a noodle store, and I know it's kind of noisy.
<laughs> พูดเสียงดังไม่ได้ค่ะ
Yes,
ไปนั่งข้างนอกเขาบอกว่ามันจะช้าหน่อยหิวข้าวก็เลยย้ายมาข้างใน
Wait, wait, wait. Let me เอาหนึ่ง
โอ๊ยไม่ค่ะมันสกปรกแล้ว จานแรกมาแล้ว
ไปกับไทย
อันนี้เป็น
นะครับอยู่ด้านหน้า
ข้าวโพด
เดี๋ยวเอาให้
เขาเรียกอะไรนะ บ้านเราเขาเรียกอะไรนะคะอันเนี้ย
ข้าวโพดทอดครับ
ข้าวโพดทอด <laughs> ชัดเจน <laughs> ข้าวโพดทอด <laughs> ไม่เคยเนาะไม่เคยกิน เอามาแม่สองพ่อลูกนั้นมาแม่
Chipotle.
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
Noodle Paul coming?
เส้นเล็กเนื้อ
Oh,
อ๋อเส้นเล็กเนื้อขอบคุณค่ะ
Noodle Paul.
That's it.
ผัก ขอบคุณค่ะ ถ้วยหน่อยเธอได้ดีสั่งอีกไหม <laughs> มา อิ่มเหรอ
อิ่มหรอก
โมโหหิวนะบ่อิ่มแล้วก่อน อืม
You eat too?
Where my knife?
อะไรอ่ะ
Where did my tissue? This is my tissue by?
Napkin เป็นไปได้บ่
Oh, there we go.
อืมส้มมื้อนี้ยำส้มแหมผู้เฒ่าเข็ดแข้วไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะสงสัยยุ่งมาเด้อพี่น้องกินข้าว <laughs>
โอ้ยนี่เขาคนเดียวน้องนี่เว้าหยังก็เว้าไปแน่
กินข้าวหลายกินข้าว
<laughs> มันไปนี่แล้ว
บ่มีใบแล้วแม่นบ่
หลาย
เกิดผู้ใดก็ได้ขวด
ตอนกินข้าวหลาย Like this is a whole bowl of noodles.
อืม
โอ้ยกินได้ไหม
กินหลายเพิ่นบ่เว้าก็บ่แม่นเรือนเราเนาะสิมาเว้าคือเรือนเจ้าหัวเติกหัวเติน
พ่อแม่
อืมบ่คือเก่าแหมยำนะมาตอนนั้นบ่เป็นแนวนี้เอ้ากระเป๋า
I mean the edge of my chair.
มันส้มแหมไผสิกินซอยบัดนี้ กินไอ้นั่นไปแล้วกินคอนไปแล้วเฒ่ามาแล้วกินส้มบ่อยากได้เนาะแต่ก่อนมักมักบักม่วงนี่โอ๊ยบ่ส้มบ่กินนี่มาแล้วมาแล้วข้าวข้อย
ฮัลโหลค่ะ
ขอบคุณค่ะ ว้าว น่าทานจังเลย โอ้พี่น้องเกาเหลาเป็นตาแซ่บเกาเหลากับข้าวเปล่า ขอใส่จานดีกว่า ขอใส่จานดีกว่าโอ๊ยกระเป๋าแม่ร่วง <laughs> จ้าขอบคุณค่ะ
Let me help you, Matt.
มันตัวอย่างไรเนี่ยก็มันยังค่ายกินเนาะ
โอ้ยยิงหลายผู้ใดสิว่าบ่กินก็อยากกิน จะมันยิงเนาะพระเอกใหญ่เขาใช้ช้อนน่ะดิ
Yeah.
<laughs> บ่ซั้นมันสิร่วง เอ้ามันมีลืมปรุงแหมปรุงอยู่บ่ชิมเบิ่งก่อนอืม
How everyone's there and eating.
มันต้อง ปรุง ขอน้ำตาลหน่อยสิคะพริก
Boom, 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 boom.
แบรนดอนครับไม่ใช่เวลาร้องเพลงกินข้าว
สงสัยมันสั่งน้ำอย่างเงี้ยอืม
น้ำก็สั่ง
แคบหมูนี่
สั่งบ่
ดีไหม
ฮะ
ฮะ
สั่งน้ำก็สั่งขอน้ำส้มหมุนให้แหน่ <laughs> น้ำส้มตะกี้แบบว่าบ่อยากส้ม
ยอดเอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊แม่
Hmm?
เอ้าว่าสิหยิบน้ำส้มก็ไปหยิบน้ำตาล
คนไทยโอ้เจ้าใหญ่นะจบเลย
ลืมเออช่วยมามี่กินหน่อยถ้าจะกินไม่หมดกินเกาเหลาด้วยนะเกาเหลาน้ำตกหมูโอ๊ยข้าวเปล่าค่ะพี่น้องคืออยากกินข้าวอืมอืมเบิดแห้งเอาแม่สิเอาน้ำหยังไทยคอฟฟี่นะวะ
เอาตัวเสื้อไปขวด
โอ๊ยซื้ออื่นก็ได้
What's in your mouth?
Go.
อืม
อยากเอาใจลูกก็ว่าแน่
น้ำเยอะไหมครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ให้เยอะเลย
ทำยังไงจะได้กินยำปลาดุกฟูอ่ะต้องโทรล่วงหน้าปะ
แม่ครับเพราะว่า
เอาวันนี้ แม่ไม่มาเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่ามันเตรียมยากมันต้องเอาปลาดุกไปย่างแล้วแกต้องสับ คราวที่แล้วแกทำไส้กรอกแต่แกไม่ได้ทำปลาดุกฟู
อ๋อ
แกไม่ได้นี่เลย มันต้องสับละเอียดอย่างว่า
ต้องจองแกล่วงหน้าไหม
ใช่เพราะว่าผมต้องซื้อไปให้แกไปย่างย่างที่บ้านนะครับ อย่างว่าเลย
อืม
โทรมาถามก็ได้ครับ แกเพิ่งทำไส้กรอกเสร็จไปเมื่อ2-3 อาทิตย์ที่แล้ว
อืม เอา
อย่าง ตก
แก้วแตก
อ้าวบูเด้อ
มันถึงแก้วแตก
ได้ไปขายของที่วัดไหมครับ
ไม่เลยจ้า
หรองานมีอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ต้องรอเมษาเนอะละมั้ง เขากลัวโควิดกัน
ใช่อย่างว่าพระก็กลัวเนาะ
อืม <laughs> ใช่ โทรมาจองล่วงหน้าได้ไหมอาหารเนี่ย
ได้ครับได้ ถ้า
อืม
บอกสักประมาณวันไหนกี่โมงอะไรเงี้ยสัก2-3 วันนะครับ ได้
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหมายถึง ก่อนจะมานี่สั่งไว้ก่อนมาแล้วกินเลยเลย
อ๋ออย่างนั้นได้แบบน้องคนเมื่อกี้เขาก็ไม่ได้โทรมา อยู่ๆเขาก็มาออเดอร์แล้วโอ้โหเยอะมากเลย
อ๋
<laughs> สั่งแต่ก๋วยเตี๋ยวลาบส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
อ อืม เพราะพี่มาทำธุระแถวแถว
ได้โทรมาสั่งก่อนได้ครับ
อ่าฮะ ทุกวันเสาร์พี่จะมาทำธุระแถวนี้ไง
อ๋อถึงว่ามาวันเสาร์เนาะ
อือฮึ
น้องคนเมื่อกี้เขาก็โทรหาเพื่อนว่าจะเอาอะไรแล้วก็เพิ่งยืนสั่ง
อืม
ถ้าโทรมาล่วงหน้าก็ มาถึงก็ได้ละ
<laughs> เอาไหมล่ะมันมิจะสั่งเครื่องดื่มให้ อยากได้อะไร
ให้ผมกวดสักใบในหนึ่งแน่
โอ้ยพอ อยากให้ลูกกินน้ำอัดลม
กินมันดูเลย
ไม่เมื่อวานแม่เห็นกินไปละน้ำพอต้องลูกขวดใหญ่เลย
ต้นใด
มือที่สั่ง
หนู
ชีสเต็กอะ
ชีสเต็กสามมือก่อนแล้ว
อืมเถียงแทนลูก
เนาะดอน
บอก
บอกโอ้ค่อยว่าเข้าข้างเจ้าแล้วเจ้าบ่ได้กินแล้ว That's it.
นี่เจ้า
อืม
มิงครับ
<chuckles> ไม่นั่นอย่าเล่น ไม่ใช่บ้านเรา โอ้ยมีแหงสวง อิ่มวะ
Come on.
กินเกาเหลาซอยเนี่ย
เออ
เอาเข่าไปไหนเนี่ย กินเกาเหลาซอยมามีเนี่ย
มือก็ได้เนาะ
ฮะ
แพ็กเมือ กินกับข้าวบ้าน
โอ้ย
And I go Sprite. Mm. Mm.
กินหมดนี่แม่จะซื้อให้ กิน noodle กิน chicken ให้หมดแล้วแม่จะสั่งไปให้ I promise.
Okay. Okay, getting all the chicken here.
Or noodle too.
Okay.
อืม โอ้ยเมื่อย
Is this soup in there?
ซุปไม่เป็นไร แต่ว่าเส้นกับเนื้อน่ะ ห้ามเหลือ อืม ได้กินซะแต่แบบ อิ่มหยังกระดอบัดนี้
กินนี่กินนั่นเบิดแล้วเด้ บอกแล้ว ถ้าของเฮาเบิดเด้
อาจารย์นี่ออกได้หลายได้ดิ อาจารย์นี่ออกมาไว้เนี่ย งั้นเดี๋ยวก็เลื่อนนี้ไป มา เอามา อือฮึ Yeah. อิ่มบ่ แต่ว่าอยากกินยำหมักม่วง
มีใส่ยำมะม่วงเจ้า
อยู่เพื่อน <laughs> อยู่นี่เขาบอกไว้ เอาหมอกเขา
Ruffle? Ruffle?
I'm going to try eat more this.
อืม
That's a big mouth.
You want spice, you have to eat all that. When you eat all that, you
โอ้ย กินได้แต่ซุปนี่นะ โอ้ย กินอิ่มแล้วอยากนอนบัดนี้
Tofu?
สู้ต่อไปนะโรบิน
Mindful.
ดอนไมโฟเอาข้าวไหม
กินนะ
แม่เดดีกินยังกรอบๆสามีเพิ่นอยากอายพี่น้องเพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่น เพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง
เดินแนบมันแตก คนกินมะพร้าวรู้หลายพวก
อุ้ย
ย่างเข้าไปบ่ได้
ได้บ่สามคนติดตามอยู่บ่ <laughs> คนติดตามกะ เพิ่มมื้อละสองคนก็บ่ฮอด บัดลดเทื่อละห้าหกคนบ่ <laughs> อืม เสียงโทรศัพท์อ่ะ อีกคำหนึ่ง
And you want at 6:15? Okay. So you get the
เมื่อยกินยามาไทยเยอะไปหน่อย
tofu, okay? And dumpling to go?
พอสิมาซดน้ำแซ่บๆอิ่มก่อนบัดนี้
<laughs> Okay. And anything else? Yeah, just a nice cup of ginger stir fry, by the way. The pad king. Okay, you get the pad king ginger, veggie tofu, dumpling noodle veggie, tofu, and three dumpling, right? All right, see you 6:15. Thank you. Bye bye.
เอาได้
อืม อย่าให้บาปเด้อกินบ่เบิดแหม กินข้าวซอยแหน่
บ่
มันบ่ไหวอีหลี อร่อยไหม อร่อยมากเปล่า กินหมดถ้วยเลย
I got Sprite.
ทำไมกินหมดถ้วยล่ะโอ้ดูดิหมดชามเลยอ่ะแบนดอนเก่งจัง
I'm still eating chicken.
แล้วทำไมกินหมดชามอ่ะกินหมดนี่จะได้อะไร
Sprite.
<laughs> แม่บอกว่ากินเบิดถ้วยเนี่ย แม่จะซื้อสไปซ์ให้ขวดหนึ่ง <laughs> เด็กหน่อยอยากกินน้ำอัดลมพี่น้อง